สวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้มาอยู่กับช่อง อะตอมเอ็นดูกัน อีกเช่นเคยซึ่งวันนี้เรามา เล่นเกม Dead by Daylight นะ วันนี้ช่องอะตอมเอ็นดูจะมาเล่น Dead by Daylight <laughs> แป๊บหนึ่งเจ็บคอ <coughs> ใครจะพักเสียง จากลำดับ กดเลยฮะ เดี๋ยวจะโดนล่าแน่นอนนะ ใช้เวลารอไป2-3 นาทีเลยนะ มันไม่ใช่ เร็วๆนะ ถ้ามีแสงแทรกก็ต้องขออภัยด้วยเด้อเจ้า เข้าอย่างรวดเร็วนะวันนี้ เมื่อไหร่จะครบ5วะ ไม่อยากจะไลฟ์ใน TikTok แหละผู้ติดตามมันไม่พอ ถ้ามันพอนะไลฟ์โชว์เลย ขออนุญาตเปิดเสียงนะเจ้าค่ะ วันนี้ เราเล่นเป็นคลอเดสเอ้ยคลอเดสมอลลี่อะไรแหละอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกไม่ใช่ภาษาไทยก็ยังอ่านไม่ออกเอ้ยไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็ยังอ่านไม่ออก ฝากกดติดตามให้ช่องอะตอมเอ็นดูด้วยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย รอสักครู่เดียวรอสักครู่เดียวแป๊บเดียวก็จะเข้าเมื่อบาดเจ็บฆาตกรจะตามผู้ตัวรอดอยู่ได้ง่ายขึ้นพวกที่บาดเจ็บจะส่งเสียงดังขึ้นและทิ้งรอยเลือดไว้ <coughs> ว่าแล้วทำไมฆาตกรตาม ไอ้พวกที่แบบรอยเลือดอะไรอย่างเงี้ยที่มีแบบพวกที่ถูกแทงหนึ่งรอบ นี่มาแล้วคอกวัวแตกฟาร์มโคลวินอะไรนะโคลดวินอะไรไม่รู้มัน อ่านไม่ออก สงสารป้าจริงๆป้าก็เป็นด็อกเตอร์ฮะ ขออนุญาตปลอมเสียงสักครู่ ปลอมเสียงแป๊บหนึ่งโอ้โหพอดีพ่อหนุ่มหล่อแหมมาจากไหนเขียวใส่ชุดไดโนเสาร์น่าสวยไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้ไหนวะไปเปิดกล่องนั่นน่ะเออบอกแล้ว ไอ้หนูนี่มันแกร่งจริงๆเราได้ของเราไม่เก็บนะฮะเราจะฟาร์มของ แป๊บหนึ่งนะไอ้หนุ่มนะอย่ารีบ ว่าแต่ hunter มันคือตัวอะไรวะ นั่นไงเดี๋ยวรู้สึกว่า นั่นไงนั่นไงนั่นไงป้าดู โอ้โห คิวอย่าเข้ามานะจำถ่ายคลิปอยู่อย่าเพิ่งเข้ามาไปอยู่ห้องตัวก่อน เว้ยมันมาแล้วเป้ ว้าวว้าวโหแม่มันเพื่อนจุยแล้วเรียบร้อย1 EA นะฮะ มันต้องทำกับเพื่อนหนูอย่างนี้ด้วย อย่าเพิ่งเข้ามาตอนนี้ใครที่อยู่ข้างนอก เพราะนี่อันนี้อยู่ในบ้านไอ้บ้ามันมาแล้วว่ะอย่าเพิ่งเข้ามา ถ่ายคลิปอยู่ จะมากระทืบเครื่องอีกดูมันทำดูนิสัยชาติหมามากไอ้เปรตเนี่ย เอาไป 1,000 ไปก่อนเลย จะทำอะไรหนูวะป้าป้าเอาป้าป้าป้าเย็นๆด้วย นะเราก็คุยกันได้นะลุง ถ้าลุงคุยได้ก็ดีแล้วเออโดนละอันเนี้ย อันไงเวรกรรมแล้วว้า น่ากลัวเกมนี้ไม่เล่นแล้ว ไปด้วย อีกแล้วเรียบร้อยแล้ว คนไหนอีกมีคนไหนอีกไหมอ่ะโห มีแต่คนใจดีใจดี ปะปะ ดีดีเยี่ยมเยี่ยม เอาไปเลย10 นิ้วโป้งเร็ว ใครช่วยวะ อีป้าเจนนี่โรจ้าอีกใช่ไหมนั่นไงว่าแล้ว เร็วป้าเจนนี่ป้าไป ไปป้ามันโหดมากป้าค่อยไปหิวที่อื่น โอ้ยหิวเองได้สามารถไม่ต้องหิว โอเคเครื่องอยู่ตรงนั้นโอ้เย่ very good แล้ว อย่าส่งเสียงกรีดร้องแม้แต่อันเดียว รักษาตัวเองไปลูก ของมึงจากไหนอ่ะ ขออภัยในคำที่ไม่สุภาพด้วย เสียซะตกใจหมดเลย อันนี้ตายแน่นอนว่าเอาฆาตกรแบบโหดๆมาอะไรแบบชื่ออะไรก็ไม่รู้ว่าเวียนหัวมาก ไม่น่าไปท้าเขามากเลยตอนนี้ต้องฮิวตัวเองก่อน เอาตัวนี้มาเลยว่าข้อดีมันฮิวเองนะไว้ฮิวช้าหน่อยนะแต่ถ้าใครแบบมีฮิวเร็วก็ดีใจด้วย บอกฮิวไหนดีฮิวพยาบาลดีกว่า เร็วกว่านี้ ดีกว่าที่เสียเวลา โอ้ยอยากไปปั่นเครื่องเดิมไปปั่นเครื่องเดิมไหม ไม่กลัวหรอกไอ้ผีอ่ะเออนี่ไงเครื่องเดิมใช่ปะวะเออใช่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  ดูดิมันเออโห เอาอีกแล้ว ผีมันมาดูมันพังไปครึ่งนึงเลยเหรอปั่นเกือบจะเสร็จอยู่แล้ว ใช่ไหมวะ โอ้เกือบ อย่ารังแกกัน อยากไปช่วยป้าอยากไปเอ็นดูตัวเองแป๊บนึงป้า ไม่มีคนไปช่วยป้าหน่อยดิ ไปก็ตูนั่นแหละ อย่าใครอะก็ตูนั่นแหละ ต้องไปช่วยป้ากันแล้ว หาคนอื่นไป อย่าช่วยป้าหนู ป้ามาแล้ว ป้าไม่ต้องห่วงอะนะ เจนี่เลล่ามาตลอด ไปป้าไป วิ่งกันมา ป้าหนูมาก็ได้ป้ามาเออสวยสวย นี่ป้านี่เนี่ยมาในครอบครัวเนี่ย ไม่มาปั๊มลูกกันเลยแอบปั๊มป้า ว่าแต่ผีไล่ตรงนี้เหรอ I'm so sorry อะไรอะ ไอ้ผีมันใช้ไอ้เลื่อยแน่เลย รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด ยิ้มลดได้แล้วตอนนี้ ตอนนี้แขนขาเริ่มไปแล้ว ตัดไม้ก่อนแล้วกันพี่อย่าเพิ่งตัดตัวหนู ตัดไหนกู อะไร เสร็จสักเครื่องหรือยัง แล้ววันนี้มุกฮาแน่นอน <laughs> มาวันนี้แค่มา10 รอบมาผีไหม <laughs> ดีเลยฮะฮะสะดวกแน่ วู้ฮู้ จะพังวะ ไม่พังปีน <laughs> เอาดิ อ่ะปีนกากินกลับมา <laughs> ไปก็ได้ <laughs> ใช่ไหมไปก็ได้ <laughs> ตืดตืด ไปก็ได้ เริ่มลำไยแล้วเริ่มโมโหแล้วใช่ไหม หนูรู้อ่ะป้าต้องเกลียดหนูขนาดนั้นก็ได้ โอ้ยรื้อของหมดเลยพวกนี้ Survivor รื้อของหมดเลยอ่ะ ไม่ได้ฟาร์มของเลยวันนี้อด หรือว่าน่าจะมีกล่องแบบนั้นแหละ ไม่ตายอีกแล้วไอ้เพื่อนเหรอ อย่ามาตุยเร็วต่อหน้าฉัน โอ้ยไม่เสร็จเสร็จสาวเสร็จไป2 เครื่องเอง จะเอาอะไรกินวันนี้อื้อหือ แม่ ไม่ต้องช่วยฉัน ไม่ได้ป้าหนูเป็นคนดี คือป้าเข้าใจคำว่าคนดีไหมป้า นั่นไง ไอ้ผีเปรตมันมาแล้ว ไม่ทิ้งป้าหนูบอกแล้ว มาป้าหนูอยู่มาป้า ป้ามาป้า นิ่งๆเออสวย อย่าล่อ ว้ายหนีป้าหนีหนีป้าหนี มันมา ว้ายตายแล้ว มันไม่ทันแล้ว จริงๆ ใช้เลื่อยแล้วเว้ย โชคดีไป นั่นไงเวรกรรมแล้ว เอาแล้วค่ะ มันเป็นอย่างไร มันเป็นอย่างไร เออ ยังไง ยังไง บอกไหม <laughs> อย่ามาแกล้งกับหนู หนูบอกแล้ว แต่ตรงนี้มันชอบตรงนี้แหละ มันสนุก ใช่ไหมปะ เออ <laughs> เดี๋ยวชุบที่เดิมนะ <laughs> เจ้าไหม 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 <laughs> อ่ะกูปีนกลับมา <laughs> มันจริงๆฉากรู้เกมนี้ จัดเถอะ ขอร้อง พังเถอะ นะ ไม่ยอม ไม่ยอมจริงๆเว้ย ตันเถอะ เดี๋ยวตาย ยอมเถอะป่ะ ไม่ยอมอีกนะ ยัง <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงมันละ หมดท่าที <laughs> เร็วกว่านี้ก็ไปได้ป้า ปีนมาปีนกลับ <laughs> นี่เป็นการสตอที่สุด ป้า จะเสร็จไปสองเครื่องแล้ว ช้าไป พังเถอะขอร้อง ให้มันจบจบ ปีนจะแขนเมื่อยหมดแล้วป้าว่า พังเถอะ <laughs> นี่เอาจริงดิไม่ยอมเลยว่ะ เอามา ไอ้มันชอบ รู้หมดแล้วจะกดปีนไหนแค่เห็นแขนก็รู้แล้ว คนอื่นไปช่วยป้าเขาหน่อยเอ็นดู ลุงยอมหนูเถอะ ไปตัดไม้ก่อนไปแขนนะไม่ต้องตัด บอกให้ตัดไม้ก็ไม่ฟังดูมันนะ ลุงยอมแต่แรกก็จบแล้ว ลุงยังไงลุงหนึ่งเครื่องนะลุง ลุงเอาจริงว่ะ ลุง <laughs> ไปเถอะ บอกแล้ว ไปเถอะ แค่ไม้ท่อนนึงตัดไม่ได้ได้ไง ไอตัวนี้ตัดไม้ไม่ได้ บ้าเลย What the fuck อะไรกันวะเนี่ย งงมาก นี่ไม้ตัดไม่ได้ก็บุญคุณละ อย่าพาอีกนะแต่มันหาบ้านเนี่ยนั่นเนี่ยนั่น มันกลัวใช่ไงบ้านผีสิงได้ไงวะบ้านแม่แย่เลยตืด ขออภัยคำที่พิซซ่า อู้300ตึงจัด เร็วเพื่อนปั่นหน่อย50ได้อยู่ อย่าให้เครื่องแตกแล้วกันนั่นไง อย่าเอาออกปะลุง ไม่ต้องปั่นแล้ววันนี้หนูอะ เสร็จจากเครื่องมาแล้วว่ายังรู้ยังวะ ลุง ไอ้ลุงอะไรแล้ว จริงๆเลยอย่างเงี้ยฮะบ้านเดิมที่เดิมเลยอะเอาปะ ชอบปะลุงแกชอบ ตัดไม้เถอะขอร้องยอมเถอะลุง <laughs> จะเอาอะเกมสนุกจริงๆงานนี้มันมาก ใครๆก็อยากเล่น <laughs> ไง ลุงวันนี้ ตัดไม้เถอะขอร้องตัดเถอะยอมเถอะ นะ ยอมเถอะเออเหอะไม่ยอมอ่ะ โอ้ลุงตัดนี่หนูหมดทางหนีที่ไล่แล้วนะลุงไปตัดอีกโอ้ย เรื่องเยอะ ลุงบอกว่า ตัดดีกว่า ลุงไม่ตัดจะตัดหรือตัดยังไง แน่นอนเขาอยู่แถวนี้ ฆาตกรเขาอยู่แถวนี้ค่ะนั่นไงเวียนกันละโอ้โห ก็มา มาดิฮะช้าไปลุง ทันแหละคุกกี้คุกกี้ อย่าพยายามเลยลุง ลุงก็รู้ว่าจะแพ้หนูลุงก็ไม่ยอมมาลุง ยอมเถอะขอร้อง เอาจริงดิลุง เพื่อนปั่นเสร็จยังไม่เสร็จสักทีหนึ่ง ลุงยอมเถอะไม่มีที่ไล่แล้ว ลุงขอร้อง ปล่อยไปเถอะ นี่จู๊กสักกี่ทีดีวะ เออ เบื่อแล้วนะเริ่มเบื่อแล้วตอนนี้เบื่อแล้วเบื่อมากมาก ไปที่อื่นแล้ว พอแล้ว เหนื่อยแล้ว เริ่มห่วยแล้ว โหยหาความตายก็ตอนนี้เหมือนมาก ไม่ต้องจุกแล้วพอทินที ไป ประตูเปิดเพื่อน ประตู ไม่ต้องจง ไม่ต้องจุกกันนั้นละ เปิดประตูเลย เร็วป่ะ นี่กูมี จะเซอร์ไพรส์ให้นะคะป้า ตรงนี้โนคน ผมก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้อีก งานเข้าแล้ว เพราะฉะนั้นเราคงจะต้องไปทางนู้น ฟ้าไป สวย กำแล้ว ประตูอยู่ทางไหน ช่วยด้วย อย่ามาหลง เออ สวย ป้าหนูมาแล้ว ไม่ใช่เลื่อยอะลุง โอ้โห วันนี้ได้กินนมแม่เลย สนุกจริง